มีกลิ่นคนตุยโอ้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 ย มีกลิ่นคนตุย
เติมเกมต้องเติมที่ OverTopup สะดวก ปลอดภัย มั่นใจไร้รีฟันด์ เพราะ OverTopup เป็นร้านเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี คลิกเลย โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม เติมผ่านเว็บด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะคุยกับแอดมินโดยตรงผ่าน Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้เหมือนกัน มีโปรโมชั่น tft ราคาพิเศษอัปเดตอยู่ตลอด อยากเท่เหมือนพี่ต้องเติมเกมที่ OverTopup นะน้องๆ
แคปเรฟว่ะ วารัสลองเล่นลองเล่นเยอะเลยนะ ตอนนี้เหลือแค่เอลดริชอาริที่ผมคิดว่าอยากจะเล่นนะฮันนี่แต่ฮันนี่ก็ไม่ได้ต่างกันหรอก มันต่างกันตรงที่เจ็ดถูกปะฮันนี่นี่คือต้องเจ็ดอะถ้าอยากลองจริงๆตอนนี้อยากลอง Ahri Ahri กับไอ้นี่สุด Ahri กับเอลดริชสโมเดอร์ยังไม่ได้ลองเลยเอาตรงเออว่ะสโมเดอร์ก็อยากลองมากเลย ตอนนี้ยี่สิบเกมผมไม่ได้นับผิดใช่ไหมทุกคน ทุกคนตอนนี้ยี่สิบเกมใช่ไหมผม ผมไม่ได้นับผิดใช่ไหมอันนี้คือแบบกันไว้ก่อนเผื่อแบบเผื่อจริง มาสิบแปดเกมอย่างเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวไปเพิ่มโดยใช่เหตุ มันยี่สิบตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบเกมถูกใช่ปะ โอ้ย โหนี่ดีมากอะ เชี่ยแล้วเราจะเล่นอะไรดีกว่าตอนเนี้ยคือเราอยากเล่นอะไรเว้ยนั่นแหละคำถาม อยากเล่นนมซี่เว้ย
Hmm, why so tense? Relax.
โอเคได้ล็อต ก็ยังเล่นชิวาน่าได้อยู่นะหรือเราจะไปเล่นอาร์ลง Ahri เลยอะไรอย่างเงี้ย สมองตอนนี้กูไปหมดละกูบอกแค่นี้เลยสมองตอนนี้กูไปหมดละสมองสมองอะ ยี่สิบเกมแล้วเหรอโอเคครับไม่ผิดโอเคครับเชยนึกว่าแบบโอ้พูดไม่รู้เรื่องแล้วว่ะไม่ใช่ผมพูดไม่รู้เรื่องละ มีอะไรน่ารีโหลน่าเล่นปะ ฮะ เมาส์ผมเป็นอะไรอะ เมาส์มันเมื่อกี้เมาส์มันกดเองใช่ไหมเนี่ย ดูดิฉันต้องเริ่มหาเมาส์ใหม่แบบจริงจังแล้ว หรือเวก้าไหม เวก้าไหม เดี๋ยวไม่รู้เวก้าเล่นทำไมวะเล่น Ahri นั่นแหละถ้าเล่นเวก้าไป ลาก่อนมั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 นไม่มันไม่เชิงเบิ้ลอ่ะคุณปีอยู่ดีมันแบบเพราะถ้ามันคลิกมันจะเป็นอย่างนี้ถูกปะแต่อยู่ดีตัวนี้มันสั่นรัวๆหรือว่ามันเบิ้ลวะหรือว่ามันเบิ้ลเจอผมไม่เห็นตรงนี้วะก็ไม่น่านะ ไม่ตอบไอ้นี่เลย เทียเทียอุ้ย เอาไหมอ่ะเออโอเคเชี่ยงั้นไป mage แล้ว กำลังดูเลยมีอะไรบ้างว่า Warrior Mage Preserver โอเคกำลังดูเลยเมื่อกี้มีอะไรวะ งั้นคือไปแล้วนะเมื่อกี้ อะไรเนี่ยคุณเล่นต้องเล่นอะไร ไปละเจอกันอาลีแหละ คิดไหมไม่รู้นะ คนเล่นด้วยไหมก็ไม่น่ามีหรอก เนี่ยมัน ปกติถ้ามันกดมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันสั่นรัวๆมันเกิดอะไรขึ้นวะ นี่เราไม่รู้เลยถ้าเกมเนี้ยผม สมองไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าแบบจะทำ ทำอะไรจะเล่นอะไรอ่ะ อันนี้มันมีมันติปะ มี หรือว่า macro ไอ้ผมไม่เคยตั้งเลยนะผมไม่เคยโหลดโหลดอะไรมาเลยอะเกี่ยวกับ driver ของเมาส์อะหรือเคยโหลดวะไม่ดิคุณพีเคยให้โหลดนี่ แต่ก็ไม่น่านะ แต่เมาส์ก็ดูไม่เบิ้ลนะ แต่ก็อยู่ดีมันสั่นรัวๆงงเลย โลเวลอะไรดีอาริสามตัวเดียวพอไหมพอแหละ อ่ะนั่งโลไปเฮ้ย หมดตัวไป ดอกดาบ อาริมาแล้วโอเคโอเคอุ่นใจอุ่นใจ แต่ดอกดาบอีก อยากเล่นอาเรียเข้าใจปะ คือผมไม่อยากเล่นอารีเว้ย อารีมันไม่ฮิตเลยอ่ะเฮ้ย What the fuck man เฮียกูไม่ได้อยากเล่นไรซ์น้อง เฮียศูนย์เฮคาริมศูนย์อาริไอ้ซัส โหไอ้เฮียมาให้กู restart mission ทั้งนี้กู roll ขนาดนี้นะโคตรจะ ไปก่อน มันไม่ฮิตแล้วปะวะ ลองดู โอ้โหมันไม่ใช่แล้วว่ะอ๋อตัวนั้นมันไม่ใช่แล้วเว้ย มันไม่ใช่อาลีเกมแล้วอะเอาพูดง่ายๆเฮียไม่ไม่ใช่แล้ว โอ้ ทำคุณสวากเอง หยิบมาได้ พอโท what ถือก่อนอะใส่ไปก่อน เพราะ item แม่งก็หนักแล้วอะ ไม่ใช่บูบับ นาชอก็ไม่มี พออันนี้สกายไปเลยบัฟอีก โอ้โหผมไปว่ะเพราะผมลาก่อนว่ะค่อยไปเล่นพรุ่งนี้แล้วกันมีเวลาเล่นเยอะ เล่นมันฝืนเล่นแล้วรู้สึกฝืนชะตากรรมเกินอะงงปะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน อ่ะผมยอมขายสมมติถ้าสมมติถ้าได้อาลีติดติด belt ในวงผมหยิบผมเล่นเลยโอเคปะ ได้อาลีในวงผมได้อาลีติด belt ในวงผมเล่นเลย โอเคนะดีลนะ ได้อาลีในวงติด belt ผมเล่นเลย Next level play ครับ ครับ มึงเป็นชื่ออะไรครับไอ้น้องนาซ่าสวัสดีน้องนาซ่าครับ เริ่มมาเปิดมาพิมพ์แต่ละอย่างคือพิมพ์อะไรก็ไม่ไม่เคยรู้เรื่อง มีแต่ไรติดเบลไอ้ซัด เออ เหลือหลายเกมไม่เป็นไรเอ้ยอันนี้จริงนะอีกตั้งหลายเกมน้อง อ่ะเล่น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 อ่ะเล่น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  เล่นให้เล่นให้
I lend my hand.
มึงไม่ฮิตนะไอ้ช็อปเนี้ย มึงไม่ฮิตนะ
There's beauty in even the smallest.
เล่นให้เลยนะ กูไม่เล่นวะ จะเล่นให้หรือจะไม่เล่นดีไอ้เหี้ย เหี้ยเฟกกูถือขนาดเนี้ยอะผมยอมถือขนาดเนี้ย เพื่อนน้องๆหนูๆอะอยากเห็นอาเลียใครที่อยากเห็นอาเลียนี่ผมยอมขนาดนี้เลยนะ เหี้ยพี่น่ารักปะล่ะแต่ผมยังไม่เจอเฮคาริมเลย เฮคาริมเนี่ยตัวสำคัญเราเนี่ย โอ้ให้ขนาดนี้เลยนะ ขนาดนี้แล้วขนาดนี้แล้วโอเคปะทำให้ขนาดนี้แล้ว ตอนนี้เหมือนมีห้าตัวนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ้อยชนะถอดเลย มาหลอกเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ทำให้ขนาดเนี้ย ได้ล็อตอีกอันผมผมผมเล่นเลยผมเล่นเลยถ้าได้ล็อตอีกอันผมไปปะเราได้ลาบาดอนมาผมเล่นเลย เฮียเก็บมั่วหมดเลยอ่ะเกมเนี้ยผมยอมเก็บมั่วทุกทุกอย่างอ่ะ ฮึบจี อืมอืม มาดิ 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 อย่างน้อยวิสติเข้าคลิปเว้ยโอเคเว้ยโอเคเว้ย อือ มาสองทางเอาไงเฮียไลท์สองกูก็ไปแล้วใครจะอยู่ไอ้อาริหากี่ตัวซูดไลท์อีกตัวหนึ่งเจอแม่งสองดาวแล้วไอ้เหี้ยใครจะไม่เล่นไปก่อนอะ บอกเลย มันระเบิดตัวเองทำไมอะพอเท่าเฮ้ยเฮ้ย มึงสับสนอะไรเปล่าวะ มึงระเบิดทีมตัวเองทำไมอะ อุ้ยระเบิด จัดให้ตามคำขอครับ ไอ้เหี้ยมันอยู่ ไอ้เหี้ยโคจิมึงอยู่นี่ไอ้ซัด สรุปก็คือเล่นสองตัวไปเลยจ้า สรุปไอ foeman ก็เล่นสองตัวไปเลยสิจ้าแค่นั้นจ้า ไม่รู้ ขี้เกียจอ่านเหี้ยปวดหัวกูหยิบเลยแล้วกันแค่นั้น เหี้ยอะไรไม่รู้แต่กูหยิบไปก่อนแล้วกัน โอ้พี่เกียจหยิบขวาอยู่นะ มันสาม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 มันอะ โอเค อย่างนี้ใช่ไหม เอ้ยใช่ใช่โอเคโอเคโอเคพี่เหี่ยวใช่ไหมแค่ให้คาริมปะเฟี้ยวกว่าปะ ไม่มันคือ item นี่เลย โอ้ยแล้ว ทำไมมันดูไม่แรงเลยวะเฮ้ยมันก็แรงอยู่นะ ไอ้สะเก็ตสะเก็ตอะไรเนี่ย
And life.
ปึ๊บดูบัฟ จากกอย ไอ้เหี้ยเก่งเปล่าวะนี่ทำอะไรได้นะ ได้โบนัสความเสียหายสิบเปอร์พูดง่ายๆเอาง่ายๆคือได้โบนัสสิบเปอร์กับได้ item ชิ้นหนึ่ง ก็เฟี้ยวเปล่าวะก็เฟี้ยวอยู่อ่ะต้องได้เซราดเว้ยเซราดคือ key สำคัญเว้ย โอ้โหคนนี้ก็เอา คนนี้ยังเอาเลย เฮียไม่ต้องถาม โอ้ยไม่มีไม่มีเข้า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  เออมาดิได้เล่นแล้วเว้ยมาดิน้องอุ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาดีเดี๋ยวนะเล่นยังไงดีครับเนี่ย foeman เล่นยังไงดีครับเนี่ย foeman เล่นยังไงดีครับ
I think I'm quite ready for a new adventure.
รู้สึกมันไม่ใช่แบบบอลเนี่ย บอลนี้รู้สึกรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะมันก็ได้แหละ ก็ได้แหละ เดี๋ยวค่อยลั่นค่อยๆไปค่อยๆไป ขอนี่สองก่อน ใช่แหละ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  ใช่บอร์ดนี้มันจะบอร์ดไหนวะ อยากเล่นนอร่านะนอร่าก็อยากเล่นอันนี้ก็โอ้ยอยากเล่นไปหมดด้วยด้วยแชทแชทคิดว่าบอร์ดไหนดีสุดเก็บก่อนล้านเก็บก่อนล้านเหลืออยากเหลือสองอะอยากเหลือสองอยากเหลือสองสกอร่า ซื้อไปเก็บ stack เท่าไหร่ละ สิบเอ็ด มันอย่างนี้ได้ใช่ปะ มันอย่างนี้ได้ถูกปะ เก่งกว่าไหมเนี่ย แต่เวลหน้าแล้วก็เล่นไม่น่าเล่นเมจ หน่าเรื่องไอเทมเราไม่มีปัญหาเราขายแม่งเลยเฮียจบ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  เรานามิแทน โอเคโอเค โอเคโอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่งตอนนี้เอาฮิตก่อนเนาะถ้าบอดได้แหละบอดได้แหละบอดได้แหละไปขายเลย ฮิตแล้วโอเค ฮึบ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 บวกนามิครับฮึบหนึ่งจีจี้โอเคครับได้ไหมได้ยัง น่าจะได้แล้วนะแล้วแค่เวลหน้าเล่นนามิเว้ย จบแล้วเว้ยจบแล้วจบแล้วบอดนี่แหละบอดนี่แหละบอดนี่แหละ ย่านาขอแค่แล้วขอแค่นี้สองเว้ย ใครจะเวลก็เวลไปกูไม่ เวล หน้าตา ไปคือเดี๋ยวไปหาเทพเดี๋ยวไปหาเทพเซราต่อ นามิแทนไรส์ได้เว้ยผมไม่เล่นสกอร่าเลยได้ได้ได้ใช่ปะ ได้ใช่ไหม ปักแมนลบหนึ่งบาท ปักแมน ไอ้ที่ที่มันไปไหนวะน้อง ไอ้เชี่ยไรคอสองแล้วนี่ไอ้เชี่ยทำไมเรายังไม่ทำไมเรานั่นอยู่วะ มุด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  ตอนนี้รีบหาไอเทมให้นี่ด่วนๆเลย ผมถอดของได้เว้ย หาไอเทมอีกชิ้นนะ โอ้ยปัญหาเดียวเลยนะเว้ยทำเคนไม่สองไอ้เชี่ย สิบสี่ยี่สิบเปอร์ชามนี้ให้ยี่สิบเปอร์ น่าต้องให้อย่างนี้วะทำเคนกูไปไหนวะสาม หก โหเชี่ยแม่งหมดพูแล้วนี่หว่าไอสัตว์ โอ้โห โอ้แต่ผมก็ต้องนั่นน่ะผมก็ต้องหาอยู่ดีอ่ะ เพราะถ้าเป็นสองดาวแม่งของเด็ดของดังของเราเลย แต่ฟอร์ดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนเดิม โอ้ย ไปยังคนที่เล่นไอ้นะ โอ้ยไทม์เคนแม่งไอ้เชี่ยทำไมแล้วทำไมเราไม่ฮิตไทม์เคนวะทำไมคนอื่นฮิตหมดเลยวะเงินเราโคตรเยอะเลยนะเราเงินเราเยอะมากเลยนะโอ้โหโดนตัดต่ออีก ก็นามิตอนนี้นามินามิแทนนี่ได้แต่ไม่จำเป็นต้องแทนเหมือนกันแทนก็ได้ไม่แทนก็ได้ โอ้บักอะไรอีกอะเนาะ อันนี้ได้นะ เอ๊ ก็มาร์กนี่เลยได้หรือวะ โอ้โห tft เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เฮียบอลเราผมบอกเลยนะสองดาวดิฟจัดผมพูดเลย ผมพูดเลยไอไอไอไทม์เคนสองเนี่ย บอลเราโคตรเก่งเลยนะเว้ยแล้วเดี๋ยวนะผมมีเดอะมูนไม่ใช่เหรอวะผมโลแปดผมยังไม่ได้สองตัวนี้แพ้เลยนะผมยังไม่ได้สองตัวนี้แพ้เลยนะ เชี่ยหรือเมดมันเฟกวะผมเพิ่งเห็นว่ามันปรับมาไม่ได้ เอ พี ด้วยนี่หว่าสกอร่าไปกลับมาเล่นใหม่ปะ คือถ้ามันสองดาวก็ได้เลยแต่ว่าไม่ได้วะมันไม่สองอะดิ โอ้ยเฮียดัมมี่มานี่ได้ไงวะน้อง ไป ปั๊บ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 โอ้โหไม่ได้แค่เช้าอ่ะไม่ได้ไม่ได้โปร แพ้ว่ะตายปะไม่ตายเนาะเลือดสิบหกโอเคโอเคโอเค คือถ้าเรามั่นใจว่าที่นี่ได้ได้ได้สองแคสอะมันมันมันไหวเว้ยมันดีมันดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยแต่แม่งไม่ดีเว้ย ตอนนี้มันไม่ดีเว้ย มีกลิ่นคนตุยโอ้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 ย มีกลิ่นคนตุยไอ้เหี้ย ใครตายครับ ใครตายครับไม่มีครับ ไม่มีครับน้อง ฮ่าฮ่า top four เว้ย top four เว้ยเฮีย top three ครับ top three ครับแค่นั้นครับแค่นั้นครับไม่พูดเยอะครับ ไม่ตายครับน้อง ไม่ตายครับ ไม่เท่าไหร่ครับแค่นั้นครับน้องๆ ผมบอกมาแพ้ปูแพ้ปู ชิวๆครับปูอ่ะ ได้ที่สามฟรีๆครับน้องๆแต่กว่าแต่กว่าจะฮิตนะไอ้เชี่ยขนาดเราเดอะมูนมาเนี่ย โฮลี่ม็อบ ไม่ได้ ต้องซื้อนะอันนี้เดิมมาอันนี้ยังไงก็ต้องซื้อนะเพราะถ้าไม่ซื้อคือแม่งสไปตรงสิบแปดพอดีอะ มีเมดดีกว่าไม่มี ใครมันจะไหวกับพี่ ใครมันจะไหวกับพี่แค่นั้นครับน้อง ขนาดปูยังไม่ไหวจะมาสู้พี่น้อง ขนาดปูยังไม่ไหวจะมาสู้กับพี่ นั่นแหละครับน้อง ปูไม่ไหวจะมาสู้กับพี่ไม่มีทางน้อง ไม่มีทางไม่มีทาง
My head on you mine.
เออ อะไรไม่รู้ซื้อไปแล้วพาวเวอร์เวสสเกลซื้อสี่ตัวโอเค ที่ที่สองว่ะเกมเนี้ยใครแล้วใครมันจะมาไหวกับพี่วะว่าอย่างนี้ได้นี่หว่าลืมไปวางกลางได้ ปูเอาให้เออปูเอาให้ ไอ้เชี่ย ไหวนะเนี่ย อุ้ยนิดเดียวคือมันชิมาเต็มรอบพี่เห็นปะแต่มันไม่ได้แคสเว้ยถ้าแคสชนะเว้ย แต่ไม่เป็นไรเว้ยที่สองครับ ก็ว่าอยู่ใครมาพิมพ์อะไรตายวะไม่กี่คนตายเชี่ยเพิ่งนึกได้เชี่ยปูเต้นไอ้ซัดปูเสียดายเว้ยถ้าทำเคนผมฮิตไวกว่านี้ผมสามารถไปเก้าได้เว้ยหรือไม่ก็ผมสามารถไอ้นี่สองดาวได้เว้ยเซราสองได้แล้วเว้ยเชี่ยเงินอย่างเยอะ